พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ พบกับช่องป้าจอยเกษตร ห้า G คือเก่าค่ะพี่น้อง คลิปนี้พาพี่พาน้องมาเบิงสวนเอ่อไร่มันสำปะหลังซึ่งเพิ่นปลูกหน้าแล้งค่ะ มาเบิงว่าปลูกมันสำปะหลังหน้าแล้งได้ผลขนาดไหน เดี๋ยวเราไปเบิงไกลๆกันค่ะ ตัวนี้ขี่รถผ่านมาค่ะพี่น้องซึ่งเป็นแปลงของเพื่อนบ้านนะคะ นี่ค่ะ เพิ่นเพิ่นจะรดน้ำด้วยสปริงเกอร์ค่ะพี่น้องคะ เรามาเบิงว่าปลูกมันสำปะหลังหน้าแล้งกับปลูกข้าวโพด ตัวใดจะได้ดีกว่ากัน เพราะว่าป้าจอยเกษตร ห้า G นี่ เคยลงคลิปเกี่ยวกับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของเฮาทุกๆสายพันธุ์แล้วนะคะ ตอนนี้อากาศเช้าๆยามมื้อเช้าค่ะพี่น้องนี่ รู้สึกว่าปลูกมันสำปะหลังหน้าแล้งนี่ก็ดีอีกระดับหนึ่งค่ะพี่น้องเบิ่งยอดของเพิ่นนะคะ เป็นผลสำเร็จอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ยอดยอดของเพิ่นนี่จะเป็นลักษณะนี้สื่อให้รู้ว่า เพิ่นกำลังเจริญเติบโตได้ดีมากๆเลยนะคะ ในช่วงที่หน้าแล้งเนาะเดือนกุมภา คล้ายๆกับว่าเพิ่นปลูกหลังนาค่ะ พี่น้องเพิ่นเพิ่นเอาข้าวออกแล้วเพิ่นก็ปลูก มันสำปะหลังหลังนาที่นี่ พอช่วงฤดูที่เพิ่นจะ ปลูกข้าวต่อคือเดือนพฤษภาคม แบบนี้เพิ่นก็ต้องฟ้าวขุดออกเด้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนั้นมันจะเป็น ช่วงที่มันของเฮากำลังจะลงหัวค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเพิ่นเพิ่นจะรดน้ำด้วยสปริงเกอร์นะคะ สปริงเกอร์เพิ่นจะเป็นหลักหัวใหญ่ๆแบบนี้เพิ่นจะตั้งทุกๆระยะค่ะอ่ะแนมเบิ่งค่ะพี่น้อง บางครั้งพี่น้องของเฮาจะจะปลูกด้วยรดด้วยสายน้ำหยดก็มีนะคะ อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่า เฮาจะ ชอบแบบใดนะคะ ตัวนี้เพิ่นรดสปริงเกอร์ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันกับข้าวโพดนะ อายุของข้าวโพดนี่จะประมาณอยู่ หนึ่งร้อยสิบวัน จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะหนึ่งร้อยสิบวันนี่ก็คือสามเดือนค่ะพี่น้องสามเดือนกับอีก กับอีกประมาณสิบมื้อเนาะหนึ่งร้อยสิบวัน อีกประมาณยี่สิบมื้อเนาะ อ่าอีกยี่ สามสามเดือนกับอีกยี่สิบมื้อค่ะสำหรับข้าวโพด แต่ว่ามันสำปะหลังของเฮานี่ก็จะประมาณห้าเดือนถึงหกเดือน เก็บผลผลิตได้นะคะ ตอนนี้เพิ่นใส่ปุ๋ยค่ะพี่น้อง ปุ๋ยที่เพิ่นใส่ก็สิเป็นปุ๋ยสูตร นี่ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งกันนะคะ วิธีใส่ปุ๋ย นี่ค่ะ เพิ่นจะใส่ตรงบริเวณเงาของ ของมันสำปะหลังของเฮานี่จะอยู่ในระดับนี้นะคะ เพิ่นจะบ่หว่านเอาค่ะพี่น้องเพราะว่าปุ๋ยหน้าแล้งถ้าหว่านเนี่ยจะบ่เป็นผลสำเร็จเลยบ่ว่าสิเป็นหน้าแล้งหรือหน้าฝนก็ต้องใส่ปุ๋ยแบบนี้นะคะ ใส่อยู่ในเงาของมันสำปะหลังของเฮาเลยค่ะพี่น้องนี่ จะเป็นปุ๋ยสูตรสิบแปด สิบสอง หกคือมันจะทำให้มันสำปะหลังเฮานี่งาม งามดนด้วย ถ้าเกิดว่ามันสำปะหลังของเฮาอยู่ในช่วงประมาณสองเดือนถึงสามเดือนเฮาสามารถใส่เป็นปุ๋ยสูตรเสมอได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันค่ะพี่น้อง ปลูกมันสำปะหลังหนาแล้งนะคะ ตอนนี้ตอนนี้เป็นเดือน ปลายปลายเดือนมกราแล้วนะคะ นี่งามมากๆเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเพิ่นปลูกด้วย รดด้วยสปริงเกอร์ แล้วก็ช่วงระยะแรกๆให้พี่น้องเฮา ลองก้นหลุมด้วยนะคะลองก้นลองลองก้นหลุมด้วยปุ๋ยสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ก็ได้ค่ะพี่น้อง หรือจะเป็น สิบแปด สิบสอง หก ก็ได้คือกัน สิบแปด สิบสอง หก นี่ป้าจอยเคยลงคลิปเกี่ยวกับข้าวโพด จี ที หกร้อย คือเฮาจะใส่รุ่นนั้นอุ้ยงามอีหลีค่ะพี่น้องสูตรนี่เป็นปุ๋ยตาเด็กน้อย คือมันจะเร่งความงามให้ให้ให้ข้าวโพด หรือมันสำปะหลังของเฮา ได้ ได้งามได้งามดนค่ะพี่น้องจะแตกต่างกันกับ เอ่อรองก้นหลุมสูตรชนิดต่างๆนะคะ แต่ละบุคคลจะทำบ่คือกันค่ะ เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับข้าวโพดแล้วป้าจอยคิดว่า ข้าวโพดมันก็ลงทุน ลงทุนบ่เซาเนาะ ทั้งฉีดยาหนอน กำจัดวัชพืช แล้วก็ฉีดฮอร์โมน ฉีดปุ๋ยเกล็ดแต่ว่าปุ๋ยเกล็ดนี่ก็ราคาบ่แพงดอกค่ะพี่น้อง มันก็ลงทุนบ่หลายดอก แต่ผลที่ดีก็คือ ได้รับผลผลิตเร็ว อันนี้คือสำหรับข้าวโพด แต่สำหรับมันสำปะหลังของเฮานี่ มันสำปะหลังของเฮาบ่ได้ฉีดยา กันแมลงบ่ได้ฉีดยาหนอนบ่ได้ฉีดยาเพลี้ย นะคะ แค่ใส่ปุ๋ย แล้วก็ฉีดปุ๋ยเกล็ดช่วงที่ มันสำปะหลังอายุน้อยๆฉีดปุ๋ยเกล็ดได้เพื่อที่จะทำให้มันของเฮางามนะคะ อันนี้คือการลงทุนมันสำปะหลังของเฮาจะลงทุนบ่หลายคือข้าวโพดค่ะ แต่ว่าเพิ่นจะรดน้ำนานกว่าข้าวโพดของเฮานะคะ จากข้าวโพดของเฮาเนี่ยรดน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบวันเพิ่นเก็บเกี่ยวเนาะสักแปดสิบวันเฮาก็ ทิ้งน้ำไว้ได้แล้วนะคะ เพราะว่าแปดสิบวันนี้ข้าวโพดของเฮากาบเหลืองแล้วนะคะ ก็ต้องหยุดให้น้ำแล้วก็อีกอย่างมันจะประหยัดการให้น้ำของเฮาดีคนละอย่างค่ะพี่น้อง แต่มันสำปะหลังของเฮาเนี่ย นานๆที่หดก็ได้ค่ะ อาทิตย์หนึ่งหดทีหนึ่งก็ได้ค่ะพี่น้องแต่ข้าวโพดเฮานี่บ่ได้เด้ ต้องรดทุกวันนะคะข้าวโพดมันจะบ่ต้านทานความแห้งแล้งได้เท่ามันสำปะหลัง ดีต่างๆกันให้พี่น้องของเฮาเอ่อศึกษาเอาเด้อค่ะพี่น้องว่าตัวใดจะดีผู้ใดที่มีพื้นที่หลายๆก็ปลูกไป ทั้งมันสำปะหลังทั้งข้าวโพดก็ได้คือกันนะคะพี่น้อง ตัวนี้พื้นดินตัวนี้เป็นดินทรายนะคะเพิ่นจะรดอยู่อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ นี่ค่ะ สอบถาม ทางเจ้าของแปลงเพิ่นมาแล้วค่ะ ตอนเช้าๆมันจะได้รับน้ำได้รับเอ่อน้ำหมอกอย่างดีเลยค่ะพี่น้องนี่แบบนี้นะคะ เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ ที่บ่ต้องลงทุน หยังมากมายค่ะพี่น้อง มันสำปะหลังของเฮานะคะ ได้รับผลผลิตนานกว่าข้าวโพดอยู่ ดีคนละแบบเด้อพี่น้อง ปลูกแค่บ่กี่ไร่ก็ได้ค่ะ สามสี่ไร่ก็ได้คือกันค่ะพี่น้องสำหรับผู้ที่บ่มี ไร่หลายคือเพิ่นเนาะบางคนที่มีไร่เป็นร้อยๆไร่นี่การบำรุงก็ลงทุนหลายคือกันนะคะ สำหรับผู้ที่มีแหล่งน้ำเราบ่จำเป็นต้องปลูกหลายเลยค่ะพี่น้องปลูกแค่สามไร่นี่พอดีพอดีสำหรับผู้ที่ รดน้ำทางสายน้ำหยดหรือ สปริงเกอร์แบบนี้ก็ได้คือกันนะคะ ระยะความห่างของแถวเพิ่นก็จะ ปกติค่ะพี่น้องเมตรยี่สิบนะคะบางท่านเพิ่นจะใส่เมตรสามสิบคือกันนะคะบางท่านก็ใส่อยู่อยู่แปดสิบเซนติเมตรบ่คือกันเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้เป็นเมตรยี่สิบนะคะระยะหลุมของเพิ่นก็จะประมาณหกสิบเซนติเมตรนี่ค่ะ หกสิบเซนติเมตรนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องเพราะว่าดินทรายบ่จำเป็นต้องปลูกห่างนะคะ บางท่านก็ปลูกเป็น เมตรสามสิบคูณเมตรหนึ่งก็มีคือกันตัวนั้นมันเปลืองเนื้อที่ของเฮาเฮาก็ต้องใส่เมตรคูณ แปดสิบเซนติเมตรนะคะ อุ้ยงามมากๆเลยค่ะพี่น้องคะนี่ มันสำปะหลังหน้าแล้งนะคะสายพันธุ์สายพันธุ์ตัวนี้เป็นเป็นสายพันธุ์ของ ซี เอ็ม อาร์ แปดหนึ่ง ค่ะทุกคน ซี เอ็ม อาร์ แปดหนึ่ง นี่เพิ่นจะก้านแดงนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าทางทางบ้านประจอนี่จะมัก ซี เอ็ม อาร์ แปดหนึ่ง ก้านแดงนิยมกันนิยมปลูกกันเพราะว่าสายพันธุ์นี้ดูแลง่ายนะคะถึงแม้ว่า เอ่อลูกเพิ่นหัวเพิ่นจะจะบ่ดกแต่ว่าหัวเพิ่นยาวเด้พี่น้องนี่ บ่สั้นเด้หัวเพิ่นจะยาวว่าบ่ดกก็ดกอยู่เด้พี่น้องเงาหนึ่งนี่ก็ได้เป็นสิบกิโลก็มีอยู่คือกันนะคะ บางครั้งก็ได้ประมาณ ห้าหกโลบ่ บ่เสมอไปนะคะ นี่ให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้ถึงการปลูกมันสำปะหลังหลังนาได้ผลแค่ไหนเนาะพี่น้อง เบิ่งเอานะคะ น่าสนอยู่เด้พี่น้องเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ดูแลอย่างมากมายฉีดยากำจัดวัชพืช ใส่ปุ๋ย ฉีดปุ๋ยเกล็ดช่วงระยะแรกๆก็คือจบแค่นั้นเองนะคะ ส่วนข้าวโพดนั้นจะเปลืองยาฉีดหนอน ฉีดอยู่เลยค่ะพี่น้องจนท่วมหัวก็ยังฉีดอยู่คือเก่านะคะข้าวโพดของเฮานะ โอเคค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ